คือวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับเนื้อกระเบื้องเคลือบนะครับ เพราะว่าบางท่านนั้นอยากรู้จักนะครับวันนี้ผมก็ได้เอามาให้ดูนะครับก็มีหลายพิมพ์นะครับที่เอามาให้ดู ก็ จะ บอกเคล็ดลับในการดูเลยนะครับว่า ของวัดใหญ่ชัยมงคลนั้น ตามจริงนั้นต้องดูที่คราบกุนะครับคราบกุนั้นจะเกาะกัน เป็นเส้นๆที่รอยแตกของเนื้อกระเบื้องเคลือบนะครับผุดขึ้นมา โดยธรรมชาตินะครับอย่างชัดเจนเลยนะครับเห็นไหมครับว่าความเก่าของพระนั้นถ้าเราไม่ส่องดูนั้นจะมองอย่างนี้เหมือนใหม่ตามจริงไม่ใหม่นะครับเพราะว่าพระของวัดใหญ่ชัยมงคลนั้นจะเก่านะครับเก่าจริงแล้วก็รอยแตกของพระนี้ท่านก็ต้องมาดูนะครับว่าแตกนั้นแตกอย่างไรแล้วคราบกุนั้นเกาะอย่างไรเกาะที่รอยแตกนั้นเกาะแน่นเลยนะครับเพราะว่าพระของวัดใหญ่ชัยมงคลนั้นถ้าออกมาจากกุนั้นจะ แน่นจริง เอาเล็บมือ ขูดเขี่ยๆก็ไม่ออกนะครับเพราะว่าคราบกุนั้นได้แข็งจริงๆนะครับเพราะว่าแข็งตัวไปแล้ว นะครับนี่ก็ อีกองค์หนึ่งนะครับเป็นเนื้อดินดิบนะครับเนื้อดินดิบนี่ก็จะสวยงามเหมือนกันนะครับเนื้อของพระนั้นจะลึกเหมือนกันนะครับเพราะว่า ความเก่านั้นของพระนั้นจะยุบลงไปเลยนะครับเนื้อดินดิบนะครับองค์นี้นะครับ ต่อไปผมก็จะเอามาให้ดูไปเรื่อยๆนะครับผมอยากให้ดูทุกองค์เลยนะครับว่าความเก่าของพระแต่ละองค์นั้นผมเอาให้ดูนั้นเก่าเห็นไหมครับ นี่แหละครับถ้าใครจะเล่นของวัดใหญ่ชัยมงคลก็ต้องมาดูที่เนื้อกระเบื้องเคลือบนะครับ เนื้อกระเบื้องเคลือบนั้นแตกอย่างไรและแตกโดยธรรมชาติไหมและดินนั้นงอกขึ้นโดยธรรมชาติไหมตัวนี้เราจะ มาตัดสินใจนะครับว่าจะเล่นวัดใหญ่ชัยมงคลนั้นก็ต้องดูพุทธลักษณะของพระแต่ละองค์นะครับว่าพุทธลักษณะของพระแต่ละองค์นั้นจะงดงามสวยงามอ่อนช้อยนะครับ อย่างที่ท่านได้เห็นในวันนี้นะครับองค์นี้ ต่อไปผมก็จะพามาดูองค์นี้เลยนะครับ องค์นี้ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับองค์นี้เห็นไหมครับความเก่าของพระ โอ้โหเก่าจริงครับองค์นี้ครับ เห็นไหมครับว่าก็สวยงาม อีกองค์นะครับต่อไปผมจะพามาดูอีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้ก็ เก่าเหมือนกันนะครับเพราะว่าเห็นคราบเลยนะครับ คราบความเก่าของพระแล้วก็พุทธศิลป์ของพระนั้นอ่อนช้อยงดงามนะครับ นี่ครับ องค์นี้เห็นไหมครับว่าสวยจริงๆองค์นี้นะครับเก่า ครับ ความเก่าของพระนะครับ ครับ ต่อไปผมจะพาดูไป เรื่อยๆก่อนนะครับส่งเห็นไหมครับว่า เห็นไหมครับรอยแตกของพระเห็นไหมครับแล้วก็ความเก่าของพระ ก็อย่างชัดเจนองค์นี้นะครับนี่แหละครับ หลักฐานที่เราดูพระแต่ละองค์นั้นต้องดูคาบให้เป็นนะครับถ้าดูคาบเป็นนั้นก็จะได้ของดีทุกท่านนะครับนี้องค์นี้ก็เก่าอีกองค์หนึ่งนะครับสวยงามอีกองค์หนึ่ง ครับความเก่าความไรเห็นไหมครับรอยแตกรอยอะไรเราจำรอยแตกให้ได้นะครับว่าพระนั้นของวัดใหญ่ชัยมงคลนั้นต้องมี รอยแตกอย่างธรรมชาติครับ นี่ครับ องค์นี้ก็ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็มีอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้ก็สวยงาม อีกองค์หนึ่งนะครับเห็นไหมครับ สวยจริงๆนะครับเนื้อกระเบื้องเคลือบของวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับนี้องค์นี้ สวยจริงๆองค์นี้นะครับ สังเกตให้ดีนะครับว่าที่เห็นรอยแตกนั้นจำให้ได้นะครับรอยแตกแล้วดินนั้นจะงอกดันขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าพระนี้ ฝังกุฝังอะไรนะครับแล้วก็ได้อยู่กับ ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับวันนี้ผมก็ได้เอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับจะได้รู้กันนะครับว่าวัดใหญ่ชัยมงคลพระเป็นอย่างไรนะครับดินเกาะอย่างไรนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นความรู้อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกท่านจะได้รู้ว่าวัดใหญ่ชัยมงคลนั้นคือต้องเป็นอย่างนี้นะครับถึงจะรู้ว่ารอยร้าวรอยแตกเป็นอย่างนี้แล้วก็ดินจะฝังอยู่อย่างนี้นะครับ เซียนบางคนเขาไม่บอกความจริงหรอกครับเพราะว่าเขาจะเก็บเป็นความลับนะครับเพราะว่าถ้าบอกไปหมดนั้นเซียนเขาคงจะ ปล่อยพระหรือว่าให้เช่าบูชา นะครับลำบากนะครับเขาจะบีบหน้าพระให้แคบลงนะครับเพื่อจะเล่นแค่องค์เดียวแล้วก็มาชี้จุดตายให้เล่นเท่านั้น